เมื่อสมัยที่เริ่มมีการสร้างสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่ง แม่น้ำเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านของตะพูน ที่ก่อนหน้านั้นชาวบ้านที่จะข้ามกันไปมาก็ต้องใช้แพข้ามกันไป ส่วนวัวควายที่ต้องใช้ จะให้ลุยน้ำว่ายข้ามไป ลำบากหน่อยก็ช่วงในหน้าฝน ที่น้ำนั้นจะไหลแรงมากหลายครั้งที่พัดเอาแพ ลอยออกไปไกลกว่าจะพากันขึ้นฝั่งได้ ก็เลยต้องพากันเดินย้อนกลับมาอีกหลายกิโล วัวควายก็เลยต้องทยอยเอาขึ้นแพทีละตัวสองตัวถึงจะข้ามกันได้ แต่ก็ไม่ได้เอาข้ามไปมากันบ่อยมากนัก มีแต่ช่วงทำนาเท่านั้นที่ต้องใช้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไรสำหรับชาวบ้านที่อยู่ในสมัยนั้น ตาพูนเองในสมัยเด็กๆก็ชอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนอยู่บ่อยๆ เพราะออกจากบ้านไปเพียงแค่2 กิโลกว่าๆหน้าแล้งจะมีหญ้าขึ้นเขียวขจีเต็มทั้งสองฝั่งตลิ่ง ทอดยาวไกลออกไปสุดสายตาทั้งสองฝั่ง พวกเด็กๆก็จะพากันไปวิ่งเล่นบ้างเล่นน้ำกันบ้าง ริมตลิ่งน้ำนั้นไม่ลึกมากนัก ชาวบ้านก็จะพาวัวควายไปผูกไว้ให้กินหญ้า แต่ถึงยังไงก็ยังต้องใช้แพข้ามไปมาอยู่ เพราะว่าช่วงกลางแม่น้ำก็ยังลึก อีกฝั่งนั้นสมัยก่อนจะมีแต่ไร่นา บ้านเรือนจะอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ แม้หน้าแล้งจะไม่ได้ทำนาแต่ก็ยังมีชาวบ้านที่ปลูกพืชไร่พืชสวน และชาวบ้านที่เข้าไปหาหน่อไม้เก็บผักเก็บเห็ด ข้ามกันไปมาไม่เคยขาด ยิ่งพอมีสะพานไม้ที่ช่วยกันสร้างขึ้นมาทั้งคนและวัวควายก็ข้ามกันได้สะดวกมากขึ้น ก็เลยต้อนเอาวัวควายไปผูกเลี้ยงไว้ริมป่าได้ ส่วนเจ้าของก็จะพากันเข้าไปดักสัตว์หาเก็บเห็ดเก็บผักไปตามประสาของชาวบ้านสมัยก่อน มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ชอบและหมกมุ่นในเรื่องของไสยศาสตร์วิชาอาคมและมนต์ดำ แต่เดิมก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจสันหลังยาว ไม่ทำงานทำการ หวังจะใช้เรื่องพวกนี้เป็นทางลัดไปสู่ความสะดวกสบายร่ำรวย จึงได้เดินทางไปขอร่ำเรียนวิชาอาคม มาจากอาจารย์หลายๆท่าน แต่ส่วนมากนั้นจะเป็นทางสายฆราวาสที่ขมังเวท ไม่กล้าที่จะไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่เมื่อย้อนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเข้าไปขอความช่วยเหลืออะไร เพราะนิสัยหลักๆนั้น นอกจากจะเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวแล้วยังเป็นคนที่ขี้เหล้าเมายาด้วย เวลาเมายิ่งควบคุมสติตัวเองไม่ได้ผ่านทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านไปทั่ว ก็เลยไม่มีใครให้ความเชื่อถือ ก็เลยอยู่เกาะกินญาติพี่น้องอยู่แบบนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็ได้ตายจากไปหมดแล้ว ที่ทางที่พ่อแม่แบ่งให้ก็ได้ขายให้น้องสาวไปจนสิ้น แต่ก็ยังอาศัยอยู่ในกระท่อม ซึ่งอยู่ในที่เดิมของตนที่ขายให้น้องสาวมาเรื่อยๆ จนน้องสาวก็เลยไปปลูกกระท่อมให้ ที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำซึ่งเป็นนา เพื่อจะให้เฝ้าเลี้ยงวัวควายที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น จะได้ไม่ถูกน้องเขยบ่นว่าเอาบ่อยๆว่าไม่ทำมาหากิน ก็เลยต้องข้ามไปอยู่กินนอนอยู่ที่นั่น จะข้ามกลับมาฝั่งหมู่บ้านก็เพื่อจะไปซื้อเหล้ามากินเท่านั้น ส่วนอาหารการกินนั้นก็มีไม่เคยขาด ทั้งปูปลาในสระและพืชผักที่ปลูกทิ้งไว้ จนไม่นานนัก หลังจากที่ข้ามไปอยู่ที่กระท่อมเฝ้าวัวควายให้น้องสาว ไม่นานนักก็กินเหล้าจนเมาไม้หลับไป ทำตะเกียงล้มลงไฟไหม้กระท่อม กว่าจะรู้สึกตัวก็เกิดไฟลวกเข้าที่ใบหน้า จนต้องรีบกระโจนหนีปล่อยให้ไฟไหม้กระท่อมจนเกลี้ยงเพราะไม่มีใครช่วย ที่หน้าก็เลยเป็นแผลผุพองหลอกออกไปทั้งแถบ กลายเป็นแผลเป็นด่างๆขาวๆติดตัวไป จนต่อมาน้องสาวก็เลยต้องทำกระท่อมขึ้นมาให้ใหม่โชคดีที่ว่ามันไม่ลามไปไหม้วัวควาย ส่วนเรื่องวิชาอาคม ก็มีชาวบ้านที่พากันไปนอนเฝ้านาในหน้านา ได้ยินเสียงพร่ำสวดดังลั่นอยู่ไม่เคยขาด บางครั้งช่วงดึกๆก็ได้ยินเสียงท่องคาถาอาคมเดินหายเข้าไปทางหมู่บ้านบ้างในป่าบ้าง จะกลับมาอีกทีก็เกือบสว่างไม่รู้ว่าหายไปทำอะไร ยิ่งกินเหล้าก็ยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่ จนไม่มีใครอยากจะเข้าไปเสวนาด้วย มีเพียงน้องสาว ที่แวะเวียนเอาข้าวสารน้ำปลาแล้วแวะเข้ามาดูวัวควายบ้าง จนสิ้นหน้านาก็ไม่ค่อยจะได้ข้ามมาดูบ่อยมากนัก หลายๆวันหรือว่านานๆไปถึงจะเอาข้าวสารน้ำปูน้ำปลามาให้บ้าง เลยไม่รู้ความผิดปกติที่เกิดขึ้น ชาวบ้านที่พากันข้ามไปมาหาหน่อไม้หาเห็ดผัก หรือว่าเลี้ยงวัวควาย ก็เริ่มจะได้กลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งที่เกิดขึ้นบางที่ในป่า แต่ก็ไม่มีใครคิดว่ามันผิดปกติอะไร เพียงแต่หลีกเลี่ยงหนีกลิ่นเน่าเหม็นนั่นไปอีกทางเท่านั้น เพราะต่างก็คิดกันว่าอาจจะเป็นหมูหมาตายที่ชาวบ้านเอามาโยนเอามาทิ้งไว้ แต่นานวันเข้ากลิ่นก็เริ่มกระจายออกไปหลายพื้นที่ จนในที่สุดก็ต้องออกเดินตามหาที่มาของกลิ่น จนพบเข้ากับซากของลูกวัวลูกควาย ที่บางซากนั้นเน่าเหม็น และส่งกลิ่นคละคลุ้งบางซากก็ยังเหลือร่องรอยที่ถูกกัดฉีกเนื้อหนังให้เห็น แต่ซากที่หลายๆวันมาแล้วเหลือเพียงแค่กองกระดูกกาดเกลื่อน ก็ยังไม่มีใครคิดว่ามันผิดปกติหรือว่าถูกอะไรกัดกินเข้า อยากรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นลูกวัวควายของใครเท่านั้น ไม่มีวัวควายของใครหายในแถบนั้นหรือว่าชาวบ้านที่นำไปเลี้ยง ก็เหลือเพียงแค่วัวควายที่ตายงเลี้ยงไว้ให้น้องสาวเท่านั้น แต่ไม่มีใครอยากจะเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปถาม ก็เลยกลับเข้าหมู่บ้านไปบอกกับน้องสาวและน้องเขยของตายงให้มาดูวัวควายบ้าง เพราะหลังๆไม่ค่อยมีคนได้เห็นตายงบ่อยมากนัก แล้วก็ไม่ค่อยข้ามไปซื้อเหล้าเหมือนแต่ก่อน ตั้งแต่ที่ชาวบ้านเห็นหลานชายซึ่งก็คือตาพูนในตอนนั้น เอาพริกน้ำปลาข้าวสารของกินไปให้เมื่อหลายวันมาแล้ว แต่ว่าทั้งสองก็ยังหาเวลาว่างที่จะข้ามไปดูไม่ได้สักที เพราะต้องไปช่วยเก็บข้าวโพดอยู่ที่ไร่ของพ่อผัวแม่ผัว กว่าจะเสร็จก็ปาเข้าไป 4-5 วันแล้ว ที่ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านที่ข้ามไปมาทั้งสองฝั่ง พากันเจอเข้ากับเสือที่ออกมาหากินอยู่ในป่า ซึ่งก็ไม่น่าจะมีเสืออาศัยอยู่ได้ในป่าแถบนั้น ที่แปลกก็คือที่ใบหน้าของเสือนั่น มันมีรอยด่างขาวๆด้วย แต่กลับไม่มีใครนึกถึงว่ามันบังเอิญไปเหมือนกับตายง ที่ก็มีรอยไฟไหม้เป็นรอยด่างขาวๆไม่มีผิดเพี้ยน ชาวบ้านที่เห็นก็ไม่มีใครกล้าข้ามไปมากันอีก ไม่ว่าจะไปเลี้ยงวัวควายหรือว่าหาของป่า จนว่าน้องสาวและน้องเขยของตายงจะข้ามไปดู วัวควายของตนที่ให้ตายงเลี้ยงเอาไว้ ก็ปาเข้าไปวันที่6เข้าไปแล้ว ในช่วงสายๆหลังจากที่ตาเตรียมข้าวของเหมือนที่เคยเอาไปให้ตายง และไม่ลืมที่จะสะพายปืนติดตัวข้ามไปด้วย หากว่าเจอเสืออย่างที่ชาวบ้านบอก จนเมื่อมาเห็นกระท่อมอยู่ไกลๆ ก็ยังมองเห็นวัวควายที่ผูกอยู่ในคอก หญ้าฟางที่กองไว้นั้นถูกกินจนวัวควายแทบจะเอื้อมคอไปไม่ถึง ยังดีที่มีน้ำหลงเหลือให้กินบ้าง ส่วนลูกวัวลูกควายที่มีอยู่ 4-5 ตัวนั้นหายไปหมด ในกระท่อมไม่พบตัวตายง มีเพียงแต่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสาง ที่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ทั้งคู่ก็เลยช่วยกันร้องเรียกจนทั่วก็ไม่พบ ไม่มีร่องรอยอะไรแม้แต่หม้อไหถ้วยชาม ที่เหมือนกับว่าไม่ได้ทำกินมาหลายวันมากแล้วจนแห้งเกลอะกรัง เดินออกตามหาตายงกันจนทั่วบริเวณป่าก็ไม่พบ แต่ว่าสิ่งที่ไปพบนั่นเป็นซากลูกวัวควายอย่างที่ชาวบ้านนั้นบอกจริงๆ แต่ตัวของตายงนั้นไม่เห็นแม้แต่เงา ทั้งคู่ก็กลัวว่าตายงจะถูกเสือนั่นฆ่าตายเพราะว่าอยู่ในกระท่อมเพียงคนเดียวเท่านั้น พากันเดินตามหาไปจนบ่ายก็ไม่พบ ก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับมาจูงเอาวัวควายที่เหลือ ข้ามกลับไปไว้ที่บ้าน รุ่งขึ้นในช่วงสายๆน้องเขยก็ได้ชักชวนชาวบ้านที่มีอาวุธปืนได้เกือบ10 คนข้ามกลับไปตามล่าเสือและตามหาตายงด้วย พอข้ามไปแล้วก็พากันแวะเข้าไปดูตายงก่อนที่กระท่อม โดยที่ส่งเสียงและพูดคุยกันไปเรื่อย ยังไม่ทันถึง จู่ๆก็มีเสือกระโจนออกมาจากกระท่อม ทั้งคนทั้งเสือ ยืนจ้องกันอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยความตกใจเพราะไม่คาดคิดก็เลยไม่ได้ทำอะไรกัน จนเสือลายพาดก่อนที่เห็นนั่นมันกระโจนหนีไป ทุกคนจึงได้วิ่งเข้าไปดูในกระท่อม มองหาตายงแต่ก็ไม่พบ แต่เสือตัวเมื่อครู่ที่เห็นกันเต็มตาของทุกคนนั่น หน้ามันมีรอยด่างขาวๆเหมือนกับตายงไม่มีผิด มีแต่คนคิดว่ามันคงจะบังเอิญไม่มีใครคิดถึงเรื่องอื่น แล้วก็พากันวิ่งไล่ไปทางที่เสือตัวนั้นมันหนีไป ด้วยความเงียบเพื่อจะไม่ให้มันรู้ตัว ก่อนที่มันจะหนีเข้าไปในป่าด้านใน โดยที่มันไม่คิดว่าจะถูกชาวบ้านนั้นตามไป จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้น ตามๆกันมา ทำให้เสือตัวนั้นมันถึงกับสะดุ้งสุดตัว ไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าถูกลูกปืนเข้าไป กระสุนปืน ยังคงดังลั่นพุ่งแหวกอากาศออกไปทางที่เสือนั่นอยู่ เห็นมันล้มลุกคลุกคลานกระโจนจะหนีแต่ก็ไปไม่ได้ น่าจะถูกกระสุนปืนเข้าไปหลายนัด และยังไม่มีทีท่าว่าจะมีใครหยุดยิงเพราะว่าต้องให้มันหยุดและหมดฤทธิ์เสียก่อน จึงจะแน่ใจว่าตายสนิท ถึงจะปลอดภัย ไม่นานมันก็แน่นิ่งไปในที่สุด เมื่อแน่ใจแล้วจึงได้พากันเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็ต้องสะดุ้งโหยงชะงักอยู่กับที่ตรงนั้น เพราะว่าร่างของเสือนั่นมันค่อยๆเปลี่ยนไป ทุกคนนั้นกลัวว่ามันจะลุกขึ้นมาอีก แต่ว่ามันค่อยๆกลับกลายไปเป็นร่างของคน และคนที่เห็นนั่นก็คือตายงนั่นเอง ที่ทั้งร่างนั้นยังลายไปทั้งตัวไม่ต่างกับเสือ ที่มุมปากทั้งสองข้างยังมีเขี้ยวที่ยาวโค้งออกมา หลายคนยังจำได้ว่าตายงแกเคยไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์หลายที่ บางเขาว่าแกคงกินเหล้ามาก คงคิดแผลงๆไปกินเอาลูกวัวลูกควายสดๆเข้า ก็เลยผิดผีผิดคนขึ้นมา จนได้กลายไปเป็นเสือสมิงในที่สุด เพราะว่าตนเองนั้นมีวิชาอาคมในทางไสย์ดำอยู่บ้างแล้ว แม้ว่าตะพูนจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น เพราะว่ายังเด็กอยู่แต่ก็ได้ไปเผาและเห็นร่างที่ลายไปทั้งตัว รวมทั้งเขี้ยวที่ยาวโง้งออกมาจากปากของลุงแกเอง ที่กลายไปเป็นเสือสมิงจริงๆ